1,200,000 cash เพราะฉะนั้นแล้วล่ะก็ซื้อ ไป เฮ้ย24มีลุ้นนะ เล โอ้แต่ปีมันแบบ ยับยับเลยว่ะ คละมาให้แบบกระจุยเลยอะ G R U อังกฤษ แอชลีโค มีเปล่า 17,000 128แต่ถ้าโนเจ็ดอะแพงๆนั้นนะ พูดแล้วก็อะไรวะเนี่ย อังกฤษอีกแล้ว กองหน้าอังกฤษเฮียอะไรอะไรอะ โหวาดี้ปะเฮ้ยไม่คุ้นเลยสโมสรอะไรอะ มา WB ฝรั่งเศสเซนเตอร์แบ็ก บาเยิร์นเฮ้ย อูปา เปกาโด25เองเหรอ GRU อีกแล้ว โอ้ยเน็ต เวท มันมีเน็ตเวทหรือเปล่า เฮ้ยค้างอย่างนี้แปลกๆแล้ว ฮีลังดอ กุลิต กุลิตเป็น CAM หรือเปล่า กุลิตเป็น C ไม่ใช่แล้วหัวไม่ฟูเลย ครับผมไปใบแรก หมายถึงว่าไม่ได้รวมมาเกิน500,000นะใบเดียว500,000นะพูดแล้วก็ ฝรั่งเศสอีกแล้วกองหน้าฝรั่งเศส เฮ้ยเอ็มบัปเป้เลยเหรอ อ้าว คือใจผมคิดว่ามันแบบ300,000นะเว้ย จะโหเฮีย GRU เหรอ เฮ้ยวีดิตมีว่ะ 60,000เนี่ยใบนี้ไม่เกิน200,000คือยับหมาวะ เฮ้ยอย่างนี้ บัลลังดอร์ โปรตุเกสเฮ้ย ฟิโก้อะ คือมันโดมันตั้งอีกปีหนึ่ง แล้วก็ฟิโก้มันตั้งปีกขวาหรือเปล่า